ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมีน สวัสดีราศีมีนนะคะ ช่องนี้ดูดวงแบบไทยนะคะ วันนี้นางฟ้าจะมาต่อด้วยราศีมีนนะคะ ความรักรายปักษ์นะคะ สิบหก มิถุนาถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ของคุณจะเป็นเช่นไร จะเจอเรื่องราวสถานการณ์ความรักใดบ้าง มาช้ายังดีกว่าไม่มานะคะ ขอสับไพ่สักครู่นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ มีนค่ะ มาค่ะ อ่านกันไปเรื่อยๆเลย สถานการณ์ความรัก <coughs> สิบห้า วันนี้ของคุณนั้นจะเป็นอย่างไร จะเจออะไรบ้าง เรามาดูซิ โอ้ อืม จะบอกว่าอะไรอ่ะ ชีวิตดีๆอ่ะนางฟ้าช่วงเนี้ย เราก็โอเคนะ นั่งสวยๆอยู่บ้านอะไรเงี้ย สั่งอาหารมากิน สั่งไลน์แมน สั่งแกร็บ ฟู้ดแพนด้า อยากกินอะไรก็กิน ดูสิ หน้าตาเรามีสง่าราศี น้ำหนักขึ้นบ้างก็เบาๆแหละ <laughs> สถานการณ์ชีวิตคุณช่วง สิบห้า วันนี้นะคะ คุณอาจจะ enjoy eating enjoy shopping อยากไปก็ไป อยากทำอะไรก็ทำ อยากกินอะไรก็กิน เบาหวงเบาหวาน เอ่อ ความดงความดันเอาไว้ก่อน ขอกินเดือนนี้เดือนสุดท้าย พรุ่งนี้ค่อยลด เออ สถานการณ์คุณถ้า enjoy eating พรุ่งนี้ค่อยลด แล้วแบบว่ารักตัวเอง อยากเปย์ อยากถมสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้ตัวเองก็ไปต่อนะคะ พลังงานคืออาจจะมีใครบางคนนะคะ ธาตุน้ำราศีมีนค่ะ อาจจะมีใครบางคน ชาวธาตุไฟแม่สิงห์ธนูดิวกับคุณอยู่ อยาก support ดูแล offer คุณอยากเอาขนมมาให้คุณเนี่ย รู้ว่าคุณชอบทานชีสเค้กอะไรเงี้ย มะม่วงกวน ข้าวเหนียวทุเรียน <coughs> อาจจะมากดกิ่งแบบ เธอเธอแวะผ่านมาแถวบ้านเธอ เอาข้าวเหนียวทุเรียนมาฝากอะไรเงี้ย คุณผู้ฟังก็แบบ เอาหรอ กำลังอยากกินเลย อินซูลินขึ้น น้ำตาลขึ้นน่ะ กำลังอยากของหวานเลยไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลด ถ้าพลังงานใครมีความสุข happy อยู่ได้ด้วยตัวเอง แบบนี้สนุกสนานกับการ enjoy ทั้ง shopping eating หรือว่าแบบว่า sleeping นอนเก่งก็ไปต่อนะคะ ราศีมีนค่ะ แต่ว่าดูทรงแล้วอ่ะ อาจจะมีคนอยากจะเปย์คุณความสุขให้คุณเป็นไฟแม่สิงห์ธนูนะคะ จะเข้ามาเข้ามาแบบว่าอ่อยคุณมา มากระรอกก็ติดคุณ ทำให้คุณอยากออกจากบ้านไม่อยากนั่งจุ้มปุ๊กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปต่อนะคะ ความรักราศีมีนตลอด สิบห้า วันนี้จะเจอเรื่องอะไร นอกจากเจอสายเปย์ไฟแม่สิงห์ธนูแล้วอ้อม พลังงานของคุณ balance ชีวิตดีอะ มีใครบางคนอาจจะเป็นชาวธาตุไฟหรือชาวธาตุลมราศีกุมนะคะ ก็เข้ามากระรอกกระติดอยากแบบว่าเสนอนั่นเสนอนี่ให้คุณ อยากขอความรักจากคุณ ขอมอบความสุขให้คุณ คุณจะรับไหม หรือว่าถ้าหากว่าคุณไม่ชอบเขาอะ เขาต้องทำยังไงดีนะ จะให้แข่งกับชาวธาตุไฟหรอ พลังงานนางฟ้ามองว่ามีคนอยู่ในชีวิตคุณสองธาตุนะคะ อาจจะเป็นธาตุไฟแล้วก็แบบว่าธาตุลมนะคะ เอาขนมข้าวต้มมาล่อคุณให้คุณรู้รู้สึกแบบว่าลาภปากอิ่มจังตังอยู่ครบอะไรเงี้ย ใครบางคนอยากขอความชัดเจน อยากขอจู่โจมจีบคุณและนางฟ้ามองว่าใครบางคนนั้นอยู่ในชีวิตคุณอยู่แล้ว แล้วก็เป็นสายเปย์ด้วยทั้งสองธาตุพลังงานของคนสองคนนี้ หรืออาจจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง คนหนึ่งอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจ นักธุรกิจนักเดินทาง enjoy eating enjoy shopping หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีความสุขโรแมนติก so sweet นะคะ คล้ายๆว่าคุณน่ะกำลังนั่งมอง แล้วก็เอาปากกาติ๊กติ๊กว่าแบบ เอ๊ะ ข้อดีคนนี้เป็นอย่างไร ข้อเสียเป็นอย่างไร เออตัดทิ้งหรือว่าเก็บไว้ดีนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะเป็นคนที่แบบว่าอยู่ๆสิบห้าวันนี้ก็กลายเป็นผู้หญิงที่แบบว่านั่งสวยๆ หรือผู้ชายที่นั่งหล่อๆอยู่บ้าน มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ให้คุณเลือกแล้วก็คิดหนักคิดไม่ตกนะคะ หากแม้นว่าพลังงานตรงกับใครกำลังประคองความสัมพันธ์อยู่กำลังเลือกซ้ายเลือกขวาว่าจะเอาขวาหรือซ้ายดี ก็ไปต่อนะคะมีนขา ไปต่อนะคะความรัก สิบห้า วันนี้ สิบหก มิถุนาถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ของคุณเป็นเช่นไร โอ้ พลังงานของ Three of Wands สามไม้ คุณมี passion ที่จะออกเดินทางไปเที่ยวไหนหรือเปล่าคะ เอ๊ะ เสาร์อาทิตย์นี้คุณวางแผนจะไปเล่น surfboard ไปเล่นสกี ไปเล่นขี่เรือกล้วยหรือเปล่า ไปหัวหินชะอำพัทยาหรือเปล่านะ การเดินทางของคุณนะคะจะมีความสุข จะได้ไปเจอคนที่แบบว่า happy ชวนคุณไปทานอาหารซีฟู้ดดีๆริมทะเล หรือบางคนอาจจะแบบว่าชวนคุณไปแบบว่านั่งนับดาว ตามแบบว่าไหล่เขาอะไรเงี้ยโอบเอว so sweet นางฟ้ามองว่าช่วงนี้คุณฮอตมาก มีคนอยากเอาใจคุณ แล้วก็มองว่าคุณน่ะเป็นความสุขเป็นพลังบวกของเขา แล้วก็ใครหลายคนนะคะ เหมือนแบบว่า โอ้ไปไหนไม่รอดอะ รู้สึกว่าราศีมีนเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลย ราศีมีนเป็นเปรียบเสมือนราชินีพระจันทร์ที่แบบมองคุณน่ะแล้วรู้สึกแบบว่า โอ้ ได้พลังบวกจากคุณน่ะ มองคุณแล้วเขารู้สึกอยากสวยอยากหล่อไปด้วยเลยทีเดียวเชียวหลายครั้งนะคะที่บุคคลเหล่านี้นะคะเข้ามาขอขนมจีบขอซื้อซาลาเปาจากคุณน่ะ คุณอาจจะแบบก็ไม่รู้สินะนางฟ้าช่วงนี้ก็ฮอตน่ะ รู้สึกว่าฮอตทะลุแดดเลยทีเดียวเชียว นางฟ้ามองว่าช่วงนี้คุณจะเจอทั้งสายเปย์แล้วก็คนที่แบบว่าออกแนวหื่นๆบ้ากาม ชวนคุณออกเดินทางท่องเที่ยวไปหาของอร่อยทาน แล้วก็ไปแบบว่ามีโมเมนต์โรแมนติก so sweet นะคะ โอ้โห พลังงานดีกว่าราศีอื่นเลย ราศีมีนช่วงนี้นะคะ อาจจะได้แบบไปนั่งชิลๆริมทะเล แล้วก็แบบมีคนแกะกุ้งแกะปูให้กินอะไรอย่างเงี้ย อ่ะน้องไม่ต้องแกะหรอกเดี๋ยวมือเปื้อนนะคะ พลังงานของคุณดีงามมากเลยค่ะ ออกแบบออกเดินทางท่องเที่ยว สบายๆ ชิลๆ ไม่คิดเยอะอะไรเงี้ย รักตัวเอง ถ้าใครรักเราเขาก็ต้องเข้าใจเราแหละนางฟ้าอะไรประมาณนั้นเลยอะค่ะ สบายสบาย ไปต่อนะคะ โอ้ ดูสิเจ็ดไม้ คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนรักเกิด อ่า ท่านน้ำราศีกรกฎอาจจะมีชาวกรกฎเข้ามาแบบว่าชวนคุณไปปฏิบัติธรรม ไปทำบุญถวายสังฆทาน ปล่อยนกปล่อยปลา หรือว่าแบบนั่งสมาธิสวดมนต์ หรือบางทีอาจจะไปชวนคุณไปเล่นโยคะ ออกกำลังกายเข้าฟิตเนส พลังงานของคุณนะคะ อาจจะมีใครที่แบบฟิตเนสปิ๊งคุณน่ะ เห็นคุณแบบว่าอู้ วิ่งอยู่บนลู่วิ่งอะไรเงี้ย กำลังแบบว่าเหงื่อแตกซกๆ อยู่ๆก็มีคนแบบว่า <coughs> มาสะกิดลู่แบบ ขอโทษนะครับ เห็นว่าเหงื่อแตกอะ ซื้อน้ำแร่มาฝากอะไรเงี้ย <laughs> พลังงานคือจะมีใครบางคนนะคะ เห็นอกเห็นใจแล้วก็แบบว่าอยากเข้าหาคุณในขณะที่คุณกำลังปฏิบัติหน้าที่ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ คล้ายๆว่าเข้ามาจีบจู่โจมปุบปับแบบให้คุณแบบรู้สึกว่า อืม เราหน้าสดอะ เราเหงื่อแตกมาทักเราทำไมเนี่ย ทำไมไม่ทักวันที่เราสวยอะไรเงี้ย ก่อนเข้ายิมอะไรเงี้ย พลังงานคุณอะแบบจะเจอการจีบแบบปุบปับ แล้วเขาก็ชอบความเป็นธรรมชาติ ความหน้าสดของคุณด้วย คุณอาจจะเป็นคนน่ารักโดยไม่ต้องแต่งหน้า ไม่ต้องแบบเยอะ ไม่ต้องโบ๊ะเยอะอะไรอย่างเงี้ย เออ สดใสร่าเริง มีพลังงานบวกสวยจากข้างในอะไรอย่างเงี้ย กินอะไรเล่าเธอถึงได้งามแสนงาม งามล้ำเกินคน ใครต่อใครก็จะชมว่าคุณทำอะไร คุณกินอะไร คุณดูแลตัวเองยังไง ทำไมหน้าเด็กดูแบบว่า ดูมีออร่า มีบารมี โอ้ คำชมมากมายจะทำให้ชาวราศีมีนแบบใจฟูนะคะ ตลอด สิบห้า วันนี้นะคะ เลอค่าสุดปังมากแม่ ไปต่อนะคะ ความรักราศีมีน คุณจะเจอเรื่องอะไร เจอแบบว่าพลังงานแบบไหน ยังไม่มีไพ่ toxic ออกมาเลยนะ โอ้ พลังงานของแปดไม้ คุณอาจจะอาจจะดิวความสัมพันธ์กับชาวธาตุไฟ อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ อาจจะเป็นคนที่บ้างาน พลังงานของคนบ้างาน อาจจะแบบว่าต้องการขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะ อาจจะแบบมาปรึกษาคุณว่าเออจะไปแบบว่าเล่นหุ้นดีไหม จะไปเทรดหุ้นซื้อทองสะสมไว้ดีไหม ด้วยความที่เป็นคนมองการไกลขาด มองขาดเรื่องธุรกิจ เรื่องแบบว่าการมีเซนส์ของคุณอาจจะทำให้ใครหลายคนเข้ามาตกหลุมรัก คลั่งรัก แล้วก็แบบปรึกษาหารือกับคุณว่าเออจะลงทุนแบบนี้ดีไหม เนียนๆเข้ามาแบบว่าในเชิงธุรกิจแต่จริงๆก็อยากไปเจอเธอ อยากกินข้าวกับเธอ อยากเห็นหน้าเธอ อยากอืมแกะกุ้งแกะปูให้เธอนั่นแหละนะคะ อาจจะมีพลังงานของธาตุไฟ ธาตุลม ธาตุน้ำได้หมดเลยเข้ามา ยื้อตื้อแล้วก็งอแล้วก็ขอชวนคุณออกเดท แล้วก็ที่สำคัญเป็น passion เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจด้วย ทำให้คุณแบบใจฟู เออ อิ่มจังตังอยู่ครบ อยากกินอะไรบอกเลยครับ ร้านหรูร้านไม่หรูได้หมดเลยครับ เตรียมพร้อมสำหรับมีนนะเตรียมพร้อมหมดเลยนะคะ นี่คือพลังงานน่ารักความรักของคุณแบบดูดีไม่มีอะไร toxic เลยสบายขนาดแปดไม้ยังเป็นอะไรที่แบบเป็นพลังงานแบบเรื่องงานแบบปังๆเข้ามาให้คุณใจฟูด้วยแหละ ขอสับให้สักครู่นะคะ พลังงานดีกว่าทุกราศีที่นางฟ้าทำให้เลย เดี๋ยวมาดูว่าจะมีดราม่า toxic อะไรหรือเปล่า ชาวมีนค่ะ ถ้าไม่มีก็ถือว่าเป็นสองอาทิตย์แบบปักหลังที่ดีดีของคุณนะ ชีวิตดีดีอะนางฟ้าช่วงเนี้ยว่างๆก็มาฟังนางฟ้าอะไรเงี้ย support ช่องอะนะ <laughs> ฟังไปก็แทะเม็ดทุเรียนไปอะไรเงี้ย น่ารัก ไปต่อค่ะ ความรักราศีมีน บางคนกำลังแทะทุเรียนอยู่เลย แล้วก็ฟังนางฟ้า อุ๊ พลังงาน Hermit เริ่มมาแล้วกลิ่นดราม่าตุตรุ มีใครบางคนนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ อาจจะเกิดราศีกัน แอบมอง แอบอยากย่องเข้าหลังบ้านคุณ อยากย่องไปหาคุณเคาะป๊อกป๊อกป๊อก หรือว่าตอนนี้ย่องหาคุณในฝันแล้วก็ไม่รู้ คล้ายๆว่ามีคนเก่าๆหรือเปล่านะ ที่คุณเคยตัดสัมพันธ์ คุณเคยแบบว่า ชิงรักหักสวาทหรือว่าตัดผักใส่ได้ส่งเขาออกไปจากชีวิตเขาเลยต้องมานั่งส่องสำเบิงคุณอยู่แบบเนี้ย นั่งพินิจพิเคราะห์ฤาษีจอมส่องคนนี้พินิจพิเคราะห์ เอ๊ะ จะไปง้อราศีมีนดีไหมนะ ช่วงนี้ได้ข่าวว่ามีนน่ะอวบอ้วน enjoy eating แก้มยุยเชียว จะง้อแบบไหนดีนะ ชวนไปกินอีกดีไหม เพราะว่าเห็นก็บอกว่าพรุ่งนี้ค่อยลดกินเยอะๆเลยนะมีนอะไรเงี้ย พลังงานของใครบางคนราศีกันนะคะ อาจจะจู่โจมแล้วก็เข้ามาง้อขอโอกาสอยากเจอคุณ พูดคุยเคลียร์ใจกับคุณนะคะ ถ้าคุณมีประเด็น หากแม้ว่าคุณมีประเด็นกับชาวธาตุดินราศีกันก็รอคอยเลยนะ ใครบางคนอยากจะเลี้ยงข้าวคุณค่ะ อยากจะ offer แล้วก็ทำให้คุณใจฟู เพราะว่าที่ผ่านมาเขารู้สึกว่าคุณเงียบไปอ่ะ คุณไปทำอะไรก็ไม่รู้ เห็นโพสแต่รูปอาหารอะไรเนี้ยไม่เห็นโพสอะไรเลย หรือว่าชีวิตคุณดีดี เขาเลยรู้สึกว่าถ้าชีวิตคุณดีจริงอ่ะ คุณก็ต้องไม่ปฏิเสธเขานะ เพราะว่าได้ข่าวว่าช่วงเนี้ยคุณแบบวางตัวสบายๆชิลๆอะไรก็ได้ เขาพร้อมแล้วค่ะที่จะเข้ามาง้อขอโอกาสคุณลองดูนะคะ อาจจะมีการ take action กลับมาของชาวธาตุดินราศีกัน เข้ามาจู่โจมให้คุณแบบว่ารู้สึกว่าอืมอยากแต่งตัวสวยๆออกจากบ้านไปนั่งเคลียร์ใจกับเขานะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ ไปต่อนะคะ ความรักราศีมีน ตลอด สิบห้า วันนี้จะเจอเรื่องอะไรอีกก็ยังไม่ toxic เท่าไหร่นะ ก็ยังโอเคล่ะ ส่วนมากคนแบบว่าเน้นชวนคุณออกเดท ชวนคุณไปทานข้าวหรือว่าคุยเรื่องธุรกิจอะไรเงี้ย ไปต่อค่ะ โอ้ ดูสิ แพรวๆเราตากผ้ามากอะราศีมีนช่วงนี้เธอแบบออร่าเจิดมาก ทำอะไรเธอก็ดูแบบว่าดูปัวไปหมดดูสับไปหมดอะช่วงนี้นางฟ้ามองว่ามีใครหลายคนนั่งส่องนั่งซำเบิ่งคุณแล้วก็พินิจพิเคราะห์ว่าทำไม คุณไปทำอะไรมา คุณแอบไปทำหน้ามาหรือเปล่า หรือแอบแอบไปสร้างแบบว่าบุคลิกภาพใหม่มาหรือเปล่าทำไมคุณดูสดใสร่าเริงหรือว่าเป็นเพราะอาหารการกินกินดีอยู่ดีอิ่มหมีพีมัน คุณเลยแบบว่า happy กับชีวิต เอ๊ะ หรือว่าแอบถูกหวยมาเมื่อวันที่ สิบหก หรือเปล่านะ มีใครหลายคนนะคะ แอบมองแอบส่องอยาก offer support อยากเจออยากพาคุณไปเดท เพราะว่าคุณเนี่ยเฉิดฉายแบบเปล่งประกายออร่ามากๆเลยช่วงนี้ก็อาจจะส่องคุณทางโซเชียลหรือว่าเพื่อนๆรายล้อมเขาอาจจะบอกว่าแบบ อุ๊ยดูดิมีนน่ะไปทำสีผมใหม่ตัดผมใหม่แล้วดูแต่งหน้าเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวใหม่โอ้โหสวยฟาดมากเป๊ะมากปัวมากนะคะ เขาเลยรู้สึกว่าอุ๊ยต้องไปเจอตัวเป็นๆแล้วล่ะอาจจะมีใครบางคนนะคะอาจจะเกิดราศีกุมได้ อยากติดต่อ take action หาคุณอยากบอกให้คุณรู้หรือเขาอาจจะเป็นชาวธาตุลมได้ เพราะว่าเขาทนเห็น ความออร่าของคุณเนี่ยไม่ไหวแล้วเขาอยากเห็นคุณตัวเป็นๆค่ะเขาอยากรู้ว่าอุ๊ยจะเลิศจะสวยตรงปกหล่อตรงปกหรือเปล่านะต้องหาทุเรียนมาล่อละร้านไหนมีทุเรียนแบบว่าข้าวเหนียวทุเรียนเค้กทุเรียนอะไรเงี้ยดูทรงแล้วชาวราศีมีนจะชอบทานทุเรียน <laughs> เมื่อวานนี้ราศีกรกฎก็ข้าวมันไก่อย่างฮาเอออันนี้ราศีมีนสงสัยจะเป็นคนชอบทุเรียนจริงๆเนี่ยค่ะมีพลังงานดีมากความเดอะสตาร์ความราชินีถือเหรียญคุณจะได้เจอสายเปย์ออกชวนคุณเดินทางท่องเที่ยวหรือชวนคุณไปเดทและไปกินแบบแต่ของอร่อยอะสิบห้าวันเนี้ยคุณอาจจะน้ำหนักเพิ่มหนึ่งโลสองโลเลยนะราศีมีนค่ะเพราะว่าทุกคนอยากจะประเคนของอร่อยให้คุณและอยากให้คุณแบบว่าอยากลองชิมรสไฟพิศวาสของเขาด้วยอะประมาณว่านอกจากชวนเธอไปดินเนอร์แล้วอยากชวนเธอไปแบบว่าเล่นปูไต่กันด้วยอะไรแบบนั้นนะคะเพราะว่า passion ของคุณไลฟ์สไตล์หรือว่า ออร่าของคุณมันเฉิดฉายมันเฉิดฉายมันเปล่งประกายทำให้ใครต่อใครโอ้อยากจะควงคุณน่ะออกเดทอะจริงๆใช่มีใครหลายคนชื่นชมคุณว่าคุณสวยขึ้นหล่อขึ้นอยากชวนคุณออกเดทออกเดทอยากประเคนอาหารดีๆถึงปากคุณเลยทีเดียวเชียวนะคะบางคนอาจจะแบบว่าป้อนด้วยมือไม่เท่าไหร่ป้อนด้วยช้อนไม่เท่าไหร่ป้อนด้วยริมฝีปากไปเลยดีกว่าทุเรียนส่งต่อทุเรียนให้กันอะไรเงี้ย <laughs> ประมาณนั้นเลยอะพลังงานความรักราศีมีนน่ะตลอดสิบห้าวันนี้จะได้ enjoy eating มีความสุขกับการโดนจีบโดนเปย์แล้วก็เป็นคนรวยด้วยบางคนแบบเป็นคนรวยจริงๆเศรษฐีนีหรือปาสปอร์ตใจดีเลยทีเดียวเชียวที่จะเข้ามาหยุมคุณมาสวบคุณนะคะ เลอค่ามาก ไม่มีดราม่าเลยแหละ ราศีมีนชีวิตดีนะคะ น่าหมั่นไส้จังเลยราศีมีนชีวิตดีดีแหละ อืม ยืนงงในดงทุเรียน อะไรแบบนั้นเลย ไปต่อค่ะ โอ้ ดูสิ อัศวินถือ อัศวินถือเหรียญ อาจจะมีรุ่นน้องหรือใครบางคนเข้ามาขอความรัก มาตื้อมาจีบคุณ พลังงานของคนคนนี้นะคะ อาจจะชอบคุณมาเนิ่นนานละราศีมีนนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่า เออ แอบมอง แอบส่อง แอบเป็น เอฟ ซี ตัวยงคุณอยู่ แล้วตอนนี้เขารู้สึกว่า อุ๊ย ได้ข่าวว่าพี่ชอบสิ่งนั้นสิ่งนี้หรอ แถวบ้านผมก็มีอะไรเงี้ย ซื้อของมาฝาก เอานู่นเอานี่มาให้ ไกลแค่ไหนก็จะขับรถขับมอเตอร์ไซค์มาหา ไกลแค่ไหนก็อยากจะแบบว่าหอบหิ้วมาให้ พลังงานอัศวินถือเหรียญใบนี้เป็นอะไรที่แบบผู้ชายคนนี้เดินตามหาความฝันตามหาความสุข คุณกับเขานะคะ ที่เข้ามาจีบคุณเป็นรุ่นน้อง คุณอาจจะเกิดปีมะ ปีมะโรง ปีมะเมีย ปีมะเสง ปีมะแม่ ก็เป็นไปได้นะคะ ที่จะเข้ามาตื้อยื้อแล้วก็ขอความรักจากคุณนะคะ ก็ยังเป็นพลังงานดีๆอยู่เช่นเดิม ยังไม่มีดราม่าตลอด สิบห้า วันนี้ปัวปังมากเลยอะราศีมีนอะเป็นอะไรที่แบบสนุกสนานมีความสุขได้ตังค์ได้กินอิ่มนอนหลับ แล้วก็ที่สำคัญน้ำหนักขึ้นด้วย สองโลอะไรเงี้ย ไปต่อนะคะ ความรักราศีมีน ตลอด สิบห้า วันนี้อีกไม่กี่วันก็จะสิ้น มิถุนายนแล้วเนี่ยจะเป็นเช่นไรจะเจออะไรเจอสายเปย์แล้วเจออะไรอีกคะ โอ้ อัศวินถือไม้คุณอาจจะดูความสัมพันธ์กับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ใครบางคนอาจจะมอบความสุขให้คุณเลขหนึ่งเลขห้าเลขเก้า ใครบางคนอาจจะเป็น ชาวธาตุดินราศีสิงห์ได้ เขานะคะจะเข้ามามุ่งมั่นฟันฝ่าอุปสรรคพิชิตหัวใจคุณความรวยคุณก็คงชอบแหละ แต่ว่ามากกว่านั้นคือเขารวยความหล่อรวยความจริงใจ แล้วก็รวยความแบบว่าสปอร์ตใจดีกับคุณแค่คนเดียว คนที่คุณดิวอยู่อาจจะเป็นคนรักจริง แล้วก็ต้องการความชัดเจนจากคุณ สิ่งที่เขาให้เขาก็ต้องการได้รับเท่ากัน เขาอยากบอกว่าเนี่ย เขาเป็นหนี้บัตรเครดิตเยอะมากเลยนะ พาคุณไปกินทุเรียนแต่ละรอบอะไรเงี้ย <laughs> พลังงานคือแบบว่าไหนๆอ่ะก็แบบว่าจ่ายไปเยอะแล้วก็ขอแบบจับมือสักนิดนึงโอบเอวสักนิดนึงเออชื่นใจนะคะ จะมีใครบางคนขอความรักขอความชัดเจนจากคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรปีเสือปีขานหรือรา อาอาจจะเป็นคนเกิด ปีเสือได้นะคะที่จะเข้ามานำพาความสุขแล้วก็อยากจะแบบว่าถามคุณตรงๆอ่ะเคลียร์ใจกับคุณเลยว่าแบบ เธอเราทุ่มเทให้เธอขนาดเนี้ยเธอจะชัดเจนยอมเป็นแฟนตัวจริงของเราหรือยังเราเป็นแฟนตัวยงของเธอมาเนิ่นนานแล้วนะแต่อยากเป็นแฟนจริงๆสักทีไม่อยากเป็นแฟนเดย์แล้วอยากเป็นแฟนจริงๆตลอดไปนะคะนี่คือพลังงานความรัก สิบหก มิถุนาถึง สามสิบ มิถุนาที่คุณจะได้เจอค่ะสายเปย์ใจดีทุ่มเทแล้วก็ลุยจู่โจมจีบคุณและที่สำคัญคุณได้กินของอร่อยแบบว่าเท่าที่คุณอยากจะกินเลยค่ะอยากได้อะไรเขาก็จะแบบว่าพามา พาไปทานหรือว่าหอบหิ้วมาให้นะคะ บางทีกลางวันอาจจะมาเซอร์ไพรส์คุณหอบหิ้วแบบว่าโอ้อะไรต่อมีอะไรมาให้คุณอยู่ออฟฟงออฟฟิศอยู่บ้านอะไรเงี้ยสนุกสนานเพลิดเพลินคุยกันเม้าท์มอยหอยสังพลังงานคุณดีมาก สิบห้า วันเนี้ย <coughs> ไปต่อค่ะ ความรักราศีมีน สิบหก มิถุนาถึง สามสิบ มิถุนายนเนี้ย นอกจากชีวิตดี อิ่มจังตังอยู่ครบแล้วยังไงต่อคะ โอ้ พลังงานของ ห้าเหรียญ อาจจะมีใครบางคนอาจจะเป็นคนเก่านะคะ ที่แบบว่าส่องซัมเบิงคุณแล้วก็กลับมาง้อขอโอกาสคุณ แต่ว่าพลังงานของคนเก่าเนี้ยอาจจะแบบว่ามีปัญหานิดนึง อาจจะแบบติดขัดเรื่องงานเรื่องอะไร อาจจะทำอะไรกับคุณไม่เต็มที่เลย เขาเลยทำให้คุณรู้สึกว่า อืม ไว้ก่อนละกัน อะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆว่ามันมีทั้งคนเก่าที่แบบไม่ค่อยโอเคกับคนใหม่ที่บอกโอ้แสนดีสายเปย์ offer แล้วมันทำให้คุณลังเลกับความสัมพันธ์ ก็เหมือนที่บอกไปตอนแรกว่าแบบนั่งสวยๆก็มีคนมารัก อยู่สวยๆอยู่บ้านก็มีคนมารัก พลังงานคืออาจจะมีคนเก่าอาจจะมาขอยืมตังค์ อ่า เป็นไปได้ ยืมตังค์ หรือว่า ส่องซัมเบิงอาจจะเดือดร้อนเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรแล้วอาจจะมาพูดคุยเคลียร์ใจกับคุณว่าเออขอนู่นนี่นั่นนิดนึงอะไรเงี้ยเดี๋ยวเคลียร์ให้คุณก็อาจจะแบบเอออาจจะช่วยเหลือเขาก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่าพลังงานคุณน่ะราศีมีนเป็นคนจิตใจดีสายเปย์อยู่แล้วแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลก็เลยส่งคนจิตใจดีสายเปย์ไฟเมษสิงห์ธนูมา support offer คุณแต่อาจจะมีพลังงานของคนเก่าที่มารบกวนคุณนิดนึงแต่ก็เล็กน้อยไม่ได้เยอะอะไรมากมายให้คุณถึงขั้นหงุดหงิดกวนใจนะคะนี่คือพลังงานความรักราศีมีนที่จะได้เจอค่ะอย่างน้อยก็คือ happy มีความสุขสนุกสนานได้ออกเดินทางได้ทานของอร่อยแล้วก็มีคนเข้ามาแบบว่า healing หัวใจขอความชัดเจนนะคะ ไปต่อนะคะ ความรักราศีมีนนะคะตลอด สิบห้า วันนี้จะเจอกับเรื่องอะไรอีกเรามาดูซิโอ้ Eight of Swords คุณต้องตัดสินใจอะว่าคุณจะแบบให้โอกาสคนเก่าหรือไม่ เพราะว่าคนใหม่อะเขาก็ดีกับคุณอยู่แล้วไง แต่คุณต้องตัดสินใจว่าการกลับมาของคนเก่ามาง้อขอโอกาสคุณนั้นน่ะ คุณจะให้เขาได้มากแค่ไหน อาจจะเป็นธาตุลมธาตุดินนะคะ หรือว่าคุณอาจจะมีสเปซแบบ ถ้าหากว่าเขามาพูดเรื่องเงินเรื่องอะไรกับคุณ คุณอาจจะมีสเปซแบบโอเค ไม่เป็นไร ก็ให้ได้เท่านี้ จะคืนก็คืน ไม่คืนก็ไม่เป็นไร เอาไปเถอะ แต่อย่ามายุ่งอีกอะไรแบบเนี้ย พลังงานคุณอาจจะแบบได้ตัดความสัมพันธ์กับคนที่กวนใจคุณแต่ละและจะได้เริ่มใหม่ กับความสัมพันธ์กับคนที่แบบว่ามองคุณเลอค่าอยากทุ่มเทอยากให้คุณด้วยความที่คุณเป็น The Star บวกราชินีถือเหรียญคนคนนี้มี passion กับคุณมากๆ เขาเป็นคนที่แบบว่าว่องไวคล่องแคล่วแล้วก็เร้าใจมากๆนะคะ เขามองคุณแบบเป็นคนดีอ่ะเขามองคุณเป็นคนจิตใจดีน่ารักแบบสบายๆแล้วก็ทำให้เขามีความสุข เพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกว่าคุณจะตัดคนเก่าได้ไหมพร้อมเริ่มใหม่กับคนใหม่ได้ไหมหรือถ้าคุณจะประคองความสัมพันธ์คนสองคนไว้ในความรู้สึกคุณนางฟ้าก็อยากให้คุณเข้าใจบริบทของความสัมพันธ์ว่า ถ้าเรายังต้องยื้อกับคนที่เป็น toxic ในชีวิตเราแล้วเรามีความสุขจริงหรอ แต่ถ้าไม่มีความสุขก็ปล่อยก็จบเถอะค่ะ เริ่มใหม่กับสิ่งใหม่ๆนะคะ passion เรื่องราวดีๆรอคุณอยู่หลังจาก สิบห้า วันนี้แต่ว่าภายใน สิบห้า วันนี้ชีวิตคุณ happy enjoy กับทุกสิ่งอยู่แล้วนะคะ คุณเอาอยู่ค่ะราศีมีนค่ะ ความรักของคุณเป็นอะไรที่แบบสบายค่ะ ชิลๆ ใครมาดีก็ดีกลับ ใครร้ายมาก็ร้ายกลับไม่โกงคุณเป็นแบบนี้อยู่แล้ว คนอาจจะมองว่าคุณแบบอู้เป็นความแบบราชินีพระจันทร์ราศีมีนน่ะนิ่งสงบใจกว้างเหมือนแม่น้ำแต่เวลาที่คุณจะร้ายก็สึนามิดีๆนี่เองนะคะ นี่คือพลังงานความรักตลอด สิบห้า วันนี้ของคุณ สิบหก มิถุนาถึง สามสิบ มิถุนายนที่คุณจะได้เจอนะคะ บ๊ายบาย happy นะคะ มีความสุขกินให้อร่อย อิ่มสนุกสวย แล้วก็แบบว่าใช้ชีวิตดีๆของคุณไปนะคะ ตลอดกว่าจะถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ